สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่านครับใครที่จับตารอการเปิดรับสมัครสอบ นักเรียนนายสิบทหารบก ประจำปี 2565 ทุกท่านต้องตั้งใจฟังนะ เนื่องจากมีการเตรียมเปิดสอบบรรจุรับราชการ เป็นนักเรียนนายสิบทหารบกจำนวน 2,500 นาย จะรับสมัครภายในเดือนพฤศจิกายน 2564 เตรียมตัวให้พร้อมเส้นทางสู่นักเรียนนายสิบทหารบกมาถึงแล้ว การเปิดสอบนักเรียนนายสิบทหารบกประจำปีงบประมาณพ.ศ. 2565 รวมหลักสูตรนนส เหล่าราบเข้ากับนนสทบ ระยะเวลาการศึกษา 1 ปี 6 เดือนจำนวนที่รับ 2,500 นาย จะมี 2 กลุ่มนะครับกลุ่มที่1เนี่ยเป็นบุคคลพลเรือน จำนวน 500 นายก็คือ 1. สอบคัดเลือก 375 นาย 2. กลุ่มเป้าหมาย 6 กลุ่มอีก 125 นายดังต่อไปนี้ กลุ่มโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 35 นาย กลุ่มโรงเรียนในโครงการถิ่นทุรกันดาร 35 นาย กลุ่มโรงเรียนที่ได้รับการประกาศให้เป็นสำนักงานพิเศษ 15 นาย กลุ่มนักเรียนที่อยู่ในความอุปการะของสถานสงเคราะห์ 5 นาย บุตรกำลังพลทบ 30 นาย แล้วก็กลุ่มผู้มีความสามารถพิเศษ อีก 5 นาย รวมแล้วกลุ่มที่ 1 500 นายนะครับ สำหรับกลุ่มที่ 2 ก็เป็นทหารกองประจำการอีก 2,000 นาย ใครที่เป็นทหารเกณฑ์อยู่นะครับ 1 ก็คือโควต้าหน่วยที่มีการพัฒนาขีดความสามารถไว้แล้ว150 นาย 2 เป็นกลุ่มทหารกองเกิน ที่ร้องขอของกองประจำการ 555 นาย และ 3 เป็นกลุ่มทหารกองประจำการที่ขอเลื่อนปลด 555 นาย 4 เป็นกลุ่มทหารกองประจำการทั่วไป 740 นาย กลุ่มที่2เนี่ย 2,000 นาย โอกาสของทหารกลุ่มนี้จะเยอะนะครับ ทีนี้ท่านใดสนใจเนี่ยท่านติดตามช่องนี้นะ เดี๋ยวถ้ามีประกาศอย่างเป็นทางการในเดือน พฤศจิกายน 2564 ผมจะนำรายละเอียดมาเล่าสู่ท่านฟัง ขอบคุณนะครับที่ท่านกรุณากดติดตามกดไลค์กดแชร์ สวัสดีครับ